ตีตีตีก่อนตีก่อน ท่านไหนท่านไหนไหน รอมังลงดิ ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสอง
แต่เพื่อนไม่มี
จีมันดันมามันดันมามันดันมา
สิบสอง
สิบสองสิบสองสิบสอง
ปังดูไว้ปังดูไว้
ได้ไหมเพื่อน
ปังดูอยู่ปังดู
ให้มันออกมังโล่งให้มันลงให้มันลงให้มันมังลง
ผมภาพไม่ได้โดน
ลงสู้หน่อยลงสู้หน่อย
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่พี่จี
ยากว่ะ ดูขวาดูขวาจีดูขวาจีปิดขวาปิดขวา ล่อดันมาล่อดันมาเฮ้ยเวทข้างหน้าเวทข้างหน้ายิงไม่ได้ยิงไม่ได้ ยิงได้ยิงนะ
พี่โอ๊ตลงไหนวะ
เวทตาย
เวียตาย
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
เพื่อนเอาดิ
ตายตาย
เพื่อน
ร้อยกว่าทีแล้วกดเก็บไว้แล้ว
ยิงโล่ดิเอา เวทแตกเวทแตกเวทแตกดันดันดัน
ครับพี่ฟาร์มครับพี่
พี่รวยเชื่อป่ะถ้า
พี่ฟาร์มไม่กู้
เซตอะเมื่อกี้ผมอะ ถ้ามันถ้ามันไม่ปั๊มยารอบหนึ่งอะมันแตกแน่
โอ้มันแตก
พี่ออกกดข้ามลงตัวเปล่าอ่ะสิบสองเซตอะกูเกือบได้ตังค์ไปปั่น
ไปเลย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 โอ้เดี๋ยวพ่อไปให้ฟาร์ม ฟาร์มไปนู่น
ไอ้แล้วไอ้ธงกู้สนายยังธง
ไอ้ไอ้ไอ้แชมป์คงโอ๊ตดิ
ไม่พี่ฟ้าเก็บไปแล้วพี่ฟ้า
ไอ้ธงกู้สนายยังธง
ไอ้โคพี่ฟาร์มเขาจะไปเอาเอ็มสองร้อย
ไอ้ธง
อะไรเหรอ ตายไอวีตายเฉย เอ้าไม่โดนโทษโทษ เข้าหัวว่ะ ไอ้รถตาย
ตาย
ไอ้รอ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 เราเก็บของเลยโอ้โหเรา ตรงไหนพี่กำลังขึ้นพีดีกูเพิ่งขึ้นพีดีกูไม่เห็น ตายตัวไกลตาย ตายหมู ตายหมูโอ้โหหมูอิ่มเลยน่ะ ตกตาย
ตายตายตาย
ตาย ตัวมีกระป๋องไหม
ตาย ตายหมู เก็บไปเลยหมูนะ
ไปเก็บอันนี้ไป
กันห้าตายเวียลงไหนอ๋อนั่นไง โน่นโน่นลังอูลังอูลังอูแล้วก็ตรงไหนอีกดูดิ
สามมีสามมีสามเยอะมีสามเยอะ
มีสามด้วยโอเครู้เรื่องมา
รับรับ
ถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา
เม
มึงกูยิงคะแนนเนี่ยมันมันลนแน่ให้กูปะ ถอยกลับมาพีดีดิถอยมาหน้าเมือง กูยิงได้นะ ตายตัว ตายสอง ตายสาม ตายสี่ ตาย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 แปดห้า โอ้มันไกลมันไกลไม่ได้หรอก โหลดแล้วมันโหลดแล้ว เสียหลักก็ดีเฮียเดี๋ยว ไป ตายอีก
โอ้แปด เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่มาบูหลังมันข้ามมาเก็ตเข้าตัวพี่มาบูยิงหน่อย
ข้ามมาเข้า
ข้างเล็ก
ไปหลังโรงพยาบาล
ฮัลโหลอย่าทิ้งกูดีเฮ้ยโหล กูยิงให้เราเก็บเลยหลัง
พี่พี่ พี่บูลานลานโลกเกิดตัว
ตายที่ตายข้างบนบนเขา
สวยพี่ เฮียบูยิงตัวโลก
แล้วโลกไหนน้องพี่ไม่เห็น
สวยหน่อย
แปดห้ารอรอแปดห้ารอ อันนี้ตายแปดห้าอันนี้ตาย
ไม่มี ตามกฎครับ
เข้านะไอ้หน้าไม้เข้านะ
ใครมีไอ้เขียวบ้างครับพอนี่พี่
สองมาเป็นร้อย
เฮ้ยกูตาย
เจ็บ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 
แล้วพี่เด็กแข่งแบ่งแล้ว
ฮะ
เด็กแข่งแบ่ง
เอาไปเลย เก็บไปเลยข้างหลัง
ตายไม่ตุ้ย
อุ้ยแคนเฮียแคนลงสัตว์แล้วกูจัด
กินนี้ไปไปหมดเลยใครยิงอ่ะเก็บไปเก็บออกไป จากมันชาร์จมา
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย พูดเหรอพูดเหรอ
เอ้ยมึงตั้งตีรอดิ
ผมแบนนี่
เออ
ใช่
น้องน้องมันตัวมึงไปเล่น มาขออะไรมึงเฉย
ไม่ต้อง สิบสี่
บี เอล
เดียวก็ลง
ไอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวร้อยหรือเปล่า
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากอ่ะ
ไม่ดูนะ
ตอนตอนล่างมีธงหลังขาวธง
สัตว์แม่งยิงกู
ไม่ต้องไปไหนกันวะคน
กูเอาของ ฮะ
พี่มันอยู่แค่นี้ผมเลยพี่
มึงอยู่ใกล้ๆนี้โดไอ้
เดฟอย
โอ้จะไม่จบไปพี่ผ่านนะครับพี่ เตอร์เขาครับพี่
ไอ้เจมส์ นี่แล้วบอก แค่จอใหม่ดิภาพปรับเปลี่ยนมา
ต้องรีบกัน
ดิดนะดิดออกมานะ
เป็นดิจะสู้ยังไง
เอาเล่นปืนหน่อยเอาเล่นปืนเอาเล่นปืนเอาเล่นปืน เอาตัวปืนไป
ปืนดิโชว์ปืนดิ
ปืนดิ เล่นหน่อยเล่นปืนหน่อย
ตาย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 
โอ้เหลือตัวหนึ่งสองตัว
เอาแล้วใครข้างนอกอ่ะ
ผมผมแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
เรา เอาไหม ห้าร้อยของเหมือง แล้วก็เหล็กใช้เหมือง
โอ้โหทุกคนก็เยอะเกิน <laughs>